ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับวินิจฉัยโครงการจำนำข้าว นิด้ายอมถอยแต่เฉลิมได้โอกาสฉะนักวิชาการอยากเล่นการเมืองท้าให้ลงเลือกตั้ง ธีรชนรองผู้ว่ากทมโชว์คลิปแบบจำลองกระสอบทรายปิดล้อมท่อย้ำได้ประโยชน์หลายประเทศใช้จริงประชาธิปัตย์จี้ปลอดประสบขอโทษ สาธารณสุขเชียงใหม่บุกจับเภสัชกรขายยาทำแท้งหลังพบวัยรุ่นกินยาจนตกเลือดเข้าโรงพยาบาลนับสิบราย หญิงอ่างทองวัย สี่สิบแปด ตายแล้วฟื้นสองรอบญาติดีใจได้แค่สองชั่วโมงฟุบหมดลมหายใจรอบที่สอง เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้มกับ ข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นนะครับในค่ำคืนนี้กับเราสามคนเพราะเราเป็นคนเนชั่น
ครับ
ทั้งสามคน
ใช่ครับ
นะฮะ บรรจงก็ใช่นะ
อืม
ก็มา
ยี่ยี่ห้อเดียวกัน
ยี่ห้อเดียวกัน
เออ
ใช้ ใช้คำว่าแบรนด์ดีไหมมันดูมันดูดีหน่อย
โอเค โอเค
แบรนด์ดูดูแบบเออยี่ห้อมันดูแบบเป็นเป็นพวกผงซักฟอกไงไม่รู้ แบรนด์มันดูแบบเออดูดูมีมีเกรดหน่อย
อ่า
นะฮะ
แบรนด์เดียวกัน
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 โลโก้ โลโก้
พอละ พอละพอละผู้ชมพอละครับ อ้าววันนี้นะครับ
ครับ
มีเรื่องเกี่ยวกับศาลอยู่สองเรื่องใช่ไหมเรื่องจำนำข้าวเรื่องหนึ่งและอีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้เราติดแท็กก็คือเรื่องของ สามจี
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะเพราะว่าวัน อังคารหน้าก็จะมีการประมูลกันแล้วนะฮะวันที่สิบหกนะฮะปรากฏว่า
ใช่
วันนี้นะครับ นักวิชาการอิสระนะครับ คุณอนุภาพธีรลาภก็ความจริงให้ข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าจะยื่นฟ้องศาลปกครองนะครับวันนี้ก็ไปฟ้องนะครับ ในฐานะที่ตัวเองนั้นเป็นผู้ได้รับความเสียหายแล้วก็ไปฟ้องกสทชนะครับเป็นผู้ถูกฟ้องขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินเพื่อกำหนดมาตรการหรือวิธีคุ้มครองชั่วคราวก่อนมีคำพิพากษาและมีคำสั่งให้กสทชปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
ให้จัดทำตัวแบบและเงื่อนไขในการจัดสรรคลื่นความถี่สำหรับกิจการโทรคมนาคมนะครับ หรือว่าเรื่อง สามจี โดยเหตุผลหลักๆอยู่ สาม เหตุผลที่คุณอนุภาพได้ร้องฟ้องศาลปกครอง คือ หนึ่ง พื้นที่และระยะเวลาที่จะได้รับบริการที่ต้องครอบคลุมประชาชนทั้งประเทศในระยะเวลาที่ทัดเทียมกันโดยไม่สัมพันธ์กับระดับรายได้และปริมาณการใช้บริการนะครับดูแล้วคุณภาพข้อสองนะดูแล้วคุณภาพในการให้บริการจะต้องครอบคลุมถึงความเสถียรของโครงข่ายและคุณภาพของสัญญาณในระดับสูงสุดที่มาตรฐานทางเทคนิคจะให้บริการได้
ครับ
ดูเรื่องอัตราค่าบริการขั้นสูงเป็นข้อที่สามนะฮะที่ผู้ให้บริการจะเรียกเก็บได้และขอให้ศาลมีคำสั่งให้กสทช.ยุติการจัดสรรคลื่นความถี่นะครับวิทยุย่าน สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ไว้ก่อนจนกว่าจะได้จัดทำประกาศระเบียบหรือมติใดตามกฎหมายที่ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนตามรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งทางด้านของ คุณอนุภาพบอกว่า เอ่อเท่าที่ดูนะฮะข้อกำหนดที่เกี่ยวกับการประมูลคลื่นความถี่นั้นยังไม่ได้แสดงให้เห็นว่าประชาชนจะได้ประโยชน์สูงสุดจากการจัดสรรคลื่นความถี่นี้ซึ่งเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญที่กำหนดว่าคลื่นความถี่ที่ใช้ในการส่งวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และโทรคมนาคมเป็นทรัพยากรสื่อสารของชาติเพื่อประโยชน์สาธารณะให้มีองค์กรของรัฐที่เป็นอิสระองค์กรหนึ่งทำหน้าที่จัดสรรคลื่นความถี่การดำเนินการต้องคำนึงถึงประโยชน์สาธารณะสูงสุดของประชาชนในระดับชาติและระดับท้องถิ่นผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นผู้ใช้บริการโดยตรงเป็นประชาชนคนหนึ่งจึงเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนนี่นะฮะคือก่อนหน้านี้มีข่าวเหมือนกับว่าฟ้องไม่ได้นะเพราะว่า
อืม
คือคล้ายๆกับไม่ได้เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบอะไรเลย
ครับ
ครับ
นะฮะคุณอนุภาพบอกได้รับเพราะตัวเองเป็นประชาชนคนหนึ่ง
ครับ
อืม
เป็นผู้ที่จะใช้บริการก็ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายหรืออาจจะเดือดร้อนหรือเสียหายโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อันเนื่องจากการกระทำของกสทช.ฉะนั้นก็เลยฟ้อง นะฮะ
ครับ ครับ
ก็ขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินเพื่อมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวก่อนมีคำพิพากษาให้กสทช.ระงับการประมูลคลื่นความถี่สำหรับการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ระบบ สามจี ไว้ก่อนขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวอย่าเพิ่งประมูลเลย
อืม อืม
อืม
นี่ฮะ
นี่ซึ่งที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะศาลนัดไต่สวนฉุกเฉิน พรุ่งนี้นะครับ ตอนประมาณสักบ่ายโมง
อืม
นะฮะจะมีการไต่สวนฉุกเฉิน
อ่า
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ทางคุณถากรตันทสิทธิ์เลขาธิการกสทชเนี่ยบอกว่าก็พร้อมที่จะชี้แจงนะครับ แต่ตราบใดที่ ยังไม่มีคำสั่งศาลการเปิดประมูลใบอนุญาต สามจี ก็จะต้องดำเนินไปตามปกติก็คือวันที่ สิบหก ตุลาคม
อืม
นะฮะ
อืม
ความจริงผู้ที่ไปยื่นคำร้องต่อศาลปกครองเนี่ยนอกจากอาจารย์ธีรลาภ อาจารย์อนุภาพธีรลาภแล้วเนี่ยนะครับมีกลุ่มหนึ่งวันนี้สมาคมสถาบันคุ้มครองสิทธิประโยชน์ผู้บริโภคนำโดยคุณประหยัดเสนวิรัตน์แล้วก็มีนายชูยศโอจงเพียรที่เป็นผู้ใช้บริการ
ครับ อ่า
มือถือของ ดี แท็ก เนี่ยก็ไปยื่นด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
เหตุผลที่เขายื่นเนี่ยก็ต่างกันไปเขาบอกว่า ของ ดี แท็ก หนึ่งในผู้มีสิทธิ์เข้าประมูลตามประกาศกสทชเนี่ยนะครับมีนายจอห์นทาวิดเอ็ดดี้หรือว่าจอห์นเอ็ดดี้อับดุลลา
อืม อืม
สัญชาติอเมริกันเป็นคนต่างด้าว มีอำนาจเป็นกรรมการที่มีอำนาจลงนามผูกพันบริษัทขัดต่อหลักเกณฑ์และวิธีการอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่สำหรับกิจการโทรคมนาคมนะฮะ แล้วก็คำสั่งของกสทชเรื่องการกำหนดข้อห้ามการกระทำที่มีลักษณะเป็นการครอบงำกิจการโดยคนต่างด้าว
อืม
ก็ยื่นด้วยเหตุผลนี้ก็เท่ากับวันนี้ไปยื่นสองราย
อืม สองราย
สองราย
อืม
ฉะนั้นก็รอดูนะฮะลุ้นระทึกกันวันพรุ่งนี้
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะตอนนี้ยังถือว่าทุกอย่างยังยังเหมือนเดิมเดินหน้าวันอังคารมีการประมูล
ใช่ครับ
เหมือนเดิมนะฮะสามเจ้า
สามเจ้า
นะครับอันนี้ก็ชวนท่านผู้ชมนะฮะได้
ครับ
Twitter มาหรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส มาคุยกันเรื่อง สามจี
ครับ
นะหรือว่าคุยกันเรื่องของเนี่ยฮะเรื่องเรื่องคลื่นความถี่เรื่องระบบโทรคมนาคมนะครับเพราะทุกวันนี้จริงๆเนี่ยบางเราก็มีใช้ สามจี นะแต่มันไม่ใช่ สามจี แบบ แบบ
เต็มรูปแบบใช่ไหม
เต็มรูปแบบมันแบบเป็น สามจี ที่ เหมือนกับบางคนเราเป็น สามจี ปลอมอ่ะมันต้องส่งไปนู่นส่งไปนี่นะฮะ
เออ
สามจีปลอม
มันไม่ใช่ สามจี ที่เขาจะทำกันจริงๆแบบนี้
ใช่ใช่
ครับ
นะฮะเมื่อทำกันจริงๆแบบนี้เนี่ยมันจะโอ้โหช่วยให้ระบบการสื่อสารนะฮะให้เห็นภาพเสียงอย่างรวดเร็ว
อืม
นะฮะ
อืม ต่างประเทศเขาคุยกันเรื่อง ห้าจี นะ
โอ้ย
ห้าจี
เรา
เหรอฮะ
ที่อังกฤษเนี่ยอังกฤษ
สามก่อน เอาสามก่อน <laughs> เอาสามให้เสร็จก่อน
เออ
ตายแล้ว พูดความจริงไม่คิดเลยพอบรรจงพูดเลยคิดเลย
นะ
รู้สึกว่าเป็นอยู่ในประเทศมีปมด้อยเลยด้วย
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่น่าพูดเลยเลยคิดมากเลยผมเป็นคนคิดมากด้วย
ครับ ถอนคำพูดผมถอนคำพูด
ครับ ห้าจี
อ่ะ
เอาเรื่องศาลอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับศาลรัฐธรรมนูญแต่ว่าไม่ได้ประเด็นเรื่องของการรับจำนำข้าวนะครับ
ครับ
อ่าเรื่องอะไรฮะ
วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีการพิจารณากรณีที่ศาลอาญาส่งคำโต้แย้งของสมยศพฤกษาเกษมสุขนะฮะเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่มาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็คือมาตราที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม อ่า
นะฮะซึ่งที่ประชุมตุลาการเห็นว่าผู้ร้องก็คือสมยศเนี่ยนะฮะ ไม่สามารถอ้างได้ว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราแปดได้เพราะว่ากฎหมายประมวลประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นบทบัญญัติที่เสริมให้มาตราแปดมีผลในทางปฏิบัติศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อย สิบสอง ไม่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตราสามวงเล็บสองมาตรายี่สิบเก้ามาตราสี่สิบห้าวงเล็บหนึ่งและสองนะครับแล้วก็ยังเห็นด้วยว่าหลักการประมวลหลักการตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นมุ่งที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน
ครับ
เป็นมาตรการของรัฐที่มีขึ้นเพื่อคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์จากการหมิ่นประมาทและการแสดงความอาฆาตมาตร้าย
อืม
นี่นะฮะฉะนั้นก็ชัดเจนว่ามีมติเอกฉันท์มาตราประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญ
อืม
นะฮะชัดเจนนะครับ
อืม
ครับ
อ่าอ่าคุณบรรจงจะเอาเรื่องอะไร
อ่าไหนๆก็ศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ต่ออีกเรื่องหนึ่งเลย
ครับ
จำนำข้าวเหรอ
จำนำข้าวเลยดีไหม
จำนำข้าวไว้ช่วงหน้าไหมเพราะมันจะยาวนะ
ช่วงหน้าก็ได้ เออมันเยอะนะ
เดี๋ยวมันจะข้ามเบรกไป
ครับ
แล้วแล้วบรรจงพูดบรรจงเยอะด้วย เอาเอาไปเบรกหน้านะ
เอาไว้เบรกหน้า
พอเบรกหน้ามาปุ๊บบรรจงเริ่มเลย
อืม
ยาวเลยช่วงหน้ามารับจำนำข้าวกันแบบล้วนๆเลย
ครับ
ครับ
นะตอนนี้เราพักสักครู่ครับ